ความลับที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับเมืองโนแวร์สัตว์ประหลาดหลาย ๆ ตัวที่เกิดจากเมืองนี้ บอกเลยว่าจริง ๆ มีที่มา โดยเนื้อเรื่องส่วนนี้จะเปิดเผยใน The Movie Scooby-Doo Meet Courage the Cowardly Dog และใน The Movie นี้ได้นำพาเจ้าสองตูกตัวแสบมาเจอกัน ความฮาจึงได้บังเกิด พร้อมระเบิดจักรวาล และใน The Movie นี้ยังบอกถึงเรื่องราว ว่าทำไมเมืองโนแวร์เนี่ยถึงเฮี้ยนนัก เหตุเกิดเพราะว่าในอดีตกาลได้มีอุกกาบาตลูกหนึ่งตกมาที่ใจกลางเมืองโนแวร์ มันจึงทำให้เกิดเรื่องประหลาดมากมายในเมืองนี้ แล้วมันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่ม รู้ความลับของพลังนี้ และจ้องจะใช้มันเพื่อยึดครองโลก กลุ่มแก๊งไขปริศนาและเจ้าเคอเรตคุณยายเมเรียลและตะแกอูชีจะสามารถปกป้องเมืองโนแวร์ไว้ได้หรือไม่ ใบ้นิดนึงนะครับ พลังเจ้าอุกกาบาตเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ คุณจะได้เห็นเจ้าสกูบี้ดูกับเคอเรตในเวอร์ชันปันๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูคลิปเต็ม สามารถกดดูที่ด้านล่างได้เลย และถ้าให้ต้องเลือกคุณชอบหมาตัวไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ